สวัสดีค่ะ The Intelligence Podcast วันนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจ และกำลังเป็นกระแสที่น่าจับตามองของการเมืองระหว่างประเทศอีกเช่นเคยค่ะ กับการมาเยือนเอเชียเป็นเวลา ห้า วันของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียน และกระชับความสัมพันธ์กับญี่ปุ่น โดยในระหว่างการมาเยือนครั้งนี้ ได้มีการลงนามในสนธิสัญญา เพื่อลดความตึงเครียดบริเวณชายแดนระหว่างไทย และกัมพูชาอีกด้วยค่ะ นอกจากการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียน และกระชับความสัมพันธ์กับญี่ปุ่นแล้วนะคะ การมาครั้งนี้ของประธานาธิบดีสหรัฐ ยังมีเรื่องสำคัญอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือการลงนามความร่วมมือเกี่ยวกับแร่ Rare Earth ระหว่างสหรัฐกับประเทศในเอเชีย และหนึ่งในนั้นก็มีไทยเราเองอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกันว่า Rare Earth คืออะไร ทำไมถึงสำคัญ และไทยเรามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรในสมรภูมิแร่ Rare Earth ครั้งนี้ค่ะ อันดับแรกมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะ ว่า Rare Earth คืออะไร และทำไมถึงสำคัญเป็นอย่างมากในเวลานี้ค่ะ สำหรับ Rare Earth ที่กำลังเป็นที่จับตามองของทั่วโลกในขณะนี้ และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการแข่งขันอิทธิพลระหว่างสหรัฐกับจีน โดยประเทศที่สหรัฐทำข้อตกลง เพื่อขยายความร่วมมือด้านการสำรวจแร่ Rare Earth ได้แก่ ญี่ปุ่น มาเลเซีย ไทย เวียดนาม และกัมพูชา เนื่องจากแต่ละประเทศมีข้อมูลว่ามีทรัพยากรดังกล่าวนั่นเองค่ะ แล้ว Rare Earth คืออะไรกันแน่ ทำไมถึงได้กลายมาเป็นจุดสนใจของมหาอำนาจ Rare Earth คือกลุ่มโลหะสุดพิเศษ สิบเจ็ด ชนิด ที่สามารถพบได้ทั่วไปตามเปลือกโลก กระจัดกระจายปะปนอยู่ในสายแร่ต่างๆ ไม่ได้อยู่รวมแหล่งเดียวกันเหมือนสินแร่ทั่วไป การกั้นพื้นที่ทำเหมืองเพื่อสกัดแร่เหล่านี้จึงทำได้ยาก และจะสกัดได้ในปริมาณน้อย ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการถลุง ใช้ต้นทุนสูง และเกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง และกว้างขวางค่ะ เช่น ระบบนิเวศ พื้นที่เพาะปลูก และสุขภาพของชุมชน ดังนั้นทำให้ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะสามารถสกัดและพัฒนาอุตสาหกรรมแร่ดังกล่าวได้นั่นเองค่ะ ต่อจากนี้เราจะมาดูความสำคัญของ Rare Earth กันนะคะ Rare Earth เป็นแร่ที่มีคุณสมบัติทางกายภาพ และทางเคมีมากกว่าแร่ชนิดอื่น สามารถนำไปดัดแปลงใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงๆได้ ซึ่งหลักๆแล้ว Rare Earth มักจะถูกนำมาสกัดเพื่อสร้างเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยตัวอย่างที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ได้แก่ สมาร์ทโฟน ฮาร์ดไดรฟ์คอมพิวเตอร์ รถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริด จอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำทาง การผ่าตัดด้วยเลเซอร์ การสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ระบบเรดาร์และโซนาร์ จนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ จะเห็นได้ว่า Rare Earth ถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือที่เรียกกันว่าหัวใจลับของเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ Rare earth มีความสำคัญอีกด้าน ในมิติความมั่นคงของโลกก็คือการนำมาใช้งานในทางเทคโนโลยีทางการทหาร โดยเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า หนึ่งลำ ใช้แร่หายากกว่าหลายร้อยกิโลกรัม รวมถึงในระบบนำวิถีจรวด เรือดำน้ำ และเรดาร์ ล้วนต้องพึ่ง Rare earth ทั้งสิ้นค่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ศูนย์ยุทธศาสตร์และนานาชาติศึกษา เคยนิยามว่า Rare earth เป็นทรัพย์สินเชิงยุทธศาสตร์ เพราะการครอบครองหรือควบคุมห่วงโซ่อุปทาน หมายถึงการได้เปรียบทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคง ซึ่งตามข้อมูลจาก ยู เอส Geological Survey ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุตสาหกรรมที่ใช้ Rare earth มีมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ และความต้องการยังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จากกระแสพลังงานสะอาด และรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ โดยในปัจจุบันประเทศจีนถือเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรม Rare earth ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่ง โดย Rare earth ได้กลายมาเป็นอาวุธเงียบของจีนตามที่นักวิเคราะห์ได้กล่าวไว้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะพามาดูกันนะคะว่าทำไม Rare earth ถึงได้กลายมาเป็นอาวุธเงียบของจีน ในปี สองพันยี่สิบสี่ จีนผลิต Rare earth คิดเป็นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ตัน มีปริมาณสำรองราว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของโลก ประมาณ สี่สิบสี่ ล้านตัน และที่สำคัญที่สุดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการแปรรูป Rare earth เกิดขึ้นในจีนค่ะ ทั้งหมดนี้หมายความว่าต่อให้ประเทศอื่นมีแร่ในดิน แต่ยังไงก็ต้องพึ่งพาจีนในขั้นตอนของการสกัด และทำให้บริสุทธิ์อยู่ดีนั่นเองค่ะ สำหรับประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ ก็คือการลงนามข้อตกลง Rare earth ระหว่างสหรัฐและประเทศในเอเชียค่ะ สำหรับในระหว่างการมาเยือนเอเชียของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้มีการลงนามในเอกสารความร่วมมือระหว่างประเทศ เรื่องการสำรวจ Rare earth อีกด้วยนะคะ ซึ่งมีเนื้อหาเหมือนกัน นั่นก็คือจะส่งออกแร่ Rare earth ให้สหรัฐ เป็นข้อแลกเปลี่ยนกับการให้สหรัฐนะคะ ถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้ในการสกัดแร่ดังกล่าว ที่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและยุ่งยากให้แก่ประเทศที่ลงนามด้วยค่ะ แต่ในทางด้านนักวิเคราะห์นะคะ ได้มีการประเมินว่าข้อตกลงระหว่างสหรัฐกับประเทศในเอเชียเรื่องแร่ Rare earth เป็นเพียงบันทึกความเข้าใจและความตกลงเชิงสัญลักษณ์ที่ยังไม่มีรายละเอียดหรือระบุขั้นตอนที่ชัดเจนเกี่ยวกับการสร้างความร่วมมือดังกล่าว และยังต้องรอความชัดเจนเรื่องการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ต้นทุนแรงงาน และประเมินการลงทุนของสหรัฐให้คุ้มค่า และอาจไม่มีผลต่อจีนอีกด้วยค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะต้องการสร้างผลงาน จึงพยายามนำเสนอให้ชาวอเมริกันและทั่วโลกเข้าใจว่าการลงนามในความร่วมมือกับญี่ปุ่น มาเลเซีย ไทย เวียดนาม และกัมพูชา เป็นโอกาสให้สหรัฐได้ครอบครองทรัพยากรสำคัญของโลกมากขึ้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้าสหรัฐยังลงนามในความร่วมมือเพื่อสำรวจและพัฒนาอุตสาหกรรม Rare earth ในหลายประเทศ เช่น ออสเตรเลียที่เป็นผู้ผลิต Rare earth รายใหญ่อันดับสองของโลกรองจากจีน แต่ทั้งนี้นะคะ นักวิเคราะห์เปรียบเทียบความร่วมมือดังกล่าว กับกรอบความร่วมมือที่สหรัฐเพิ่งลงนามกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งไทยที่เป็นเอกสารระดับบันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู แบบเดียวกับมาเลเซีย เท่ากับว่าไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมาย จึงยังมีความไม่แน่นอนสูง แม้ว่า เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวจะกำหนดให้ไทยและมาเลเซียจะต้องเปิดพื้นที่ให้สหรัฐเข้าไปสำรวจและสกัดแร่ Rare earth ในประเทศได้นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน แต่การจัดตามกฎหมายแร่ของไทยที่ระบุไว้ว่าจะต้องมีการเปิดประมูลและการแข่งขันอย่างเป็นธรรม เพราะมีการยืนยันจากทางรัฐบาลว่ากฎหมายไทยครอบคลุมในเรื่องนี้ รวมถึงข้อกังวลนี้จะมีการรับไว้พิจารณา แต่ในทางปฏิบัติจะพยายามไม่ให้เกิดปัญหา ซึ่งการลง เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ก็คล้ายกับการที่ไทยไปลงนามกับประเทศอื่น โดยในปัจจุบันนะคะ ไทยไม่มีเหมืองสกัด Rare earth อย่างไรก็ตามมีข้อมูลว่าพบแร่หายากที่เป็นส่วนประกอบของ Rare earth กระจายอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตก เช่น เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุทัยธานี กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งไม่พบว่ามีการกระจุกตัวของแร่ Rare earth ที่คุ้มค่าเพียงพอต่อการสำรวจและสกัดเพื่อทำอุตสาหกรรมในเชิงพาณิชย์นั่นเองค่ะ ดังนั้นการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้จึงเป็นเพียงความร่วมมือไม่ใช่คู่สัญญาที่สามารถบอกเลิกได้ตามที่เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ออกมาแถลง และที่สำคัญนะคะ ไทยเราก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นหลัก ทั้งการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้การใช้ทรัพยากรอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และชีวิตผู้คนได้อย่างสมดุลนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับประเด็นกระแสเรื่อง Rare Earth ซึ่งยังถือว่าต้องจับตากันดูต่อไปว่าทิศทางการแข่งขันทางด้านอิทธิพลระหว่างสหรัฐ จีน ในแง่ของอุตสาหกรรม Rare Earth จะดำเนินต่อไปในทิศทางไหน และแต่ละฝ่ายรวมถึงไทยเรานะคะ จะมีท่าทีอย่างไรบ้างค่ะ และนี่คือทั้งหมดของประเด็น Rare Earth ในตอนนี้ที่ทาง The Intelligence สรุปให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ หวังว่าท่านผู้ฟังของเราจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยใน อี พี นี้นะคะ และพบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ